โลโลโล สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องพึ่งคนสุพรรณเสียงเนอร์นะคะ เซลล์มิตซูกรุงเทพ2009สาขามีนบุรี วันนี้น้องพึ่งจะพามาชมรถคันนี้นะคะ Xpander เอ้ยไม่ใช่ Xpander
What? What the fuck?
วันนี้พึ่งจะมา
เดี๋ยว วันนี้แต่งชุดอะไรมา เขาเรียกชุดอะไร
<laughs> วันนี้เตรียมอะไรไม่รู้ เขาบอกว่าจะเป็นคังคูไบก็ไม่ใช่ เป็นลำยองแท้แล้วกันนะคะ อันนี้เราจะพาลูกค้ามาชมรถ Pajero Sport ตัว Elite Edition คันนี้นะคะ ตัวนี้สีขาวมุกนะคะ ราคารถอยู่ที่ 1,654,000 นะคะ มาชมรถกันวันนี้ คันนี้เตรียมขัดเคลือบแก้วอีกอย่างเดียวก็จะสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ ตัวนี้น้องพึ่งได้จัดแบบเท่ๆสวยๆหล่อๆให้กับลูกค้าเลย เรามาดูกันว่าเราทำอะไรให้ลูกค้าบ้าง ด้านหน้าตัวนี้เราก็ใส่ตัวครอบตัวสีให้ลูกค้าด้วยนะ ปกติก็เป็นสีโครเมียมนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านใต้เราติดในส่วนของตัว
เขาเรียกว่าด้านล่างไม่ใช่ด้าน
ชุดแต่ง <laughs> ด้านล่างเราติดตัวสเกิร์ตหน้าให้ลูกค้านะคะทรงสปอร์ตไรเดอร์ตัวนี้นะคะ ด้านข้างตัวนี้เราติดตัวครอบฝากระจกให้ลูกค้านะคะ ปกติก็เป็นสีเงินธรรมดาเนาะ นี่ติดคิ้วกันซ่านะคะ ก็มาด้านล่างตัวนี้ยังสวยเลยค่ะ ยังสวยนี่ เปิดไฟรี่มันก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง เราเหยียบเบรกมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งแล้วก็เราติด ชุดแต่งข้างล่างก็สเกิร์ตนะคะสเกิร์ตด้านล่างตรงนี้เนาะ ยางสปอร์ตอีกอันนึง กันรอยค่ะกันรอย กันรอยอย่างสวยงามนะคะ ตัว Pajero Sport เราติดกันรอยให้ลูกค้าเลยจ้ะ ตัวนี้นะคะตัว Pajero ตัว Elite ตัวนี้ของเราก็มีในส่วนของตัว Wireless Charger ให้ลูกค้าด้วยนะคะ แค่ลูกค้าปิดประตูทั้งหมดสนิทเนาะตัวนี้มันก็จะขึ้น โทรศัพท์วาง ก็ชาร์จได้เลยนะคะมันก็จะรองรับในกลุ่มของ ออปชันที่มันไม่ได้สูงมากนะคะหรือว่าอะไรนะข้างล่าง
ที่รองรับ
โทรศัพท์ที่มันรองรับข้างล่างมันจะเป็นกระจกนะคะตัวนี้ก็ชาร์จได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเสียบสายนะตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะคะ Super Select Four Wheel Drive 2นะคะปุ่มตรงนี้เนาะ สำหรับตัวขับเคลื่อน4ล้อ ตอนนี้ห้องเราก็จะเหลือ ห้องนิดๆหน่อยๆเช่นนี้การลอยมือจับ รอพร้อมมากับตัวขัดเคลือบแก้วให้ลูกค้านะ
มีไข่เคลือบแก้วด้วย
ใช่เราแถมขัดเคลือบแก้วให้ลูกค้านะคะ แถมขัดเคลือบแก้วให้ลูกค้านะคะตัวนี้ ราคามันปกติมันอยู่ที่18,000นะคะเราให้ลูกค้าทุกคันเลยนะคะขัดเคลือบแก้วตัวนี้นะคะมูลค่า18,000ให้ลูกค้าไปเลยทุกคันที่ออกรถกับพึ่งนะคะ ฟิล์มตัวนี้เราติดยี่ห้อวีคูให้ลูกค้านะคะยี่ห้อวีคูมูลค่าก็อยู่ที่18,000เหมือนกันเราก็ติดให้ลูกค้าฟรีๆไปเลยนะ เงื่อนไขลูกค้าดาวน้อยผ่อนนานดอกเบี้ยต่ำ ตัวนี้ลูกค้า ดาว 10% อันนี้ลูกค้าเน้นเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะพึ่งก็จัดเป็นดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้าเลยนะคะ ดอกเบี้ยก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกกี่ปีของเราสูงสุดถึง84งวดหรือ7ปีนะคะ ลูกค้าก็เลือกได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้มีในส่วนของตัวบำรุงรักษา5ปีหรือ100,000 กิโลให้ลูกค้าฟรีๆเวลาลูกค้ารถเข้าศูนย์ไม่เสียเงินสักบาทเลยนะคะ
อันนี้เข้าได้ทุกศูนย์ใช่ไหม
เอาได้ทุกศูนย์เลยค่ะของมิตซูทั่วประเทศเลยนะคะ
คันนี้ต้องไปส่งลูกค้าที่ไหน
ตอนแรกเราจะไปชลบุรีนะคะแต่ลูกค้าเปลี่ยนใจและลูกค้าจะมารับที่โชว์รูมแทนนะคะวันที่29นี้นะคะลูกค้าจะมารับรถที่โชว์รูมนะคะเราก็เตรียมสถานที่เตรียมรถอะไรให้พร้อมเพื่อที่จะรอรับลูกค้านะคะ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พึ่งคนสุพรรณเสียงเนอร์คนนี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดคอมเมนต์ให้พึ่งด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพึ่งจะทิ้งเบอร์โทรช่องทางติดต่อที่จะแบบ อยากจะจองรถกับพึ่งอยากจะนัดทดลองขับกับพึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวพึ่งจะทิ้งไว้ให้ข้างใต้นี้นะคะนี่น้องพึ่งก็ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ